โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นตัวของ มูนไนท์ นะครับ ก็มีคนขอมานะครับ ตามเมนนี้เลยฮะ ก็มาถึงนะครับ คลิกซ้ายนะครับ เป็นการโจมตีปกตินะครับ ก็ damage ประมาณนี้เลยครับ ก็การโจมตีนะครับ มันจะเป็นสามนัดครับ เนี่ยครับ ยิงออกไปทีละสามนัด แต่ว่ามันก็ถ้าเกิดสะบัดเมาส์เนี่ยมันก็ไม่ห่างกันมากนะครับ นี่แหละ แล้วก็คลิกขวานะครับปาพระจันทร์ไปอย่างนี้เลยครับ ก็ต่อมานะครับ กระโดดนะครับ spacebar ก็ระยะเวลา cooldown อยู่ที่หกวินะครับ แล้วต่อมานะครับตัว shift ก็หลังจากที่เรากระโดดหรือว่าบินอยู่เนี่ย มันจะสามารถล่อนลงมาได้ฮะประมาณนี้ครับล่อนเนี่ยสามารถล่อนได้ตลอดเลยนะครับ เนี่ย ก็คลิกขวานะครับ cooldown อยู่ที่ประมาณห้าหกวิเหมือนกันครับหกวิ
I found them.
แล้วก็ต่อมานะครับ skill ตัว F จะเป็น skill เกี่ยวนะครับ เกี่ยวแล้วก็กระโดดอย่างนี้แหละครับ ก็หลังจากเกี่ยวนะครับ สามารถกดกระโดด เพื่อให้ลอยสูงขึ้นได้อีกครับ ก็ต่อมานะครับ skill E เป็นการปาตัวไม้กางเขนนะออกไป แล้วก็จะดึงศัตรูเข้ามาประมาณนี้ละ แล้วก็เวลายิงเนี่ยมันจะชิ่งด้วยครับ ชิ่งไม้กางเขน แล้วก็ไปโดนศัตรู แล้วก็ชิ่งศัตรู
Served.
ก็ยิ่งอยู่หลายตัวเนี่ยมันก็ยิ่งชิ่งหลายตัวนะครับ นะ ก็หลักๆเนี่ย มูนไนท์จะต้องเก็บ skill E ไว้เล่นนะครับ เออ แล้วก็ skill ตัว F เนี่ยสามารถเกี่ยวพื้นได้ด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็ลอยขึ้นไป แล้วก็การโจมตีปกติของมูนไนท์นะครับ มันก็จะชิ่งเหมือนกันครับ ไม่จำเป็นต้องปาตัว E นะครับ ถ้าเกิดยิงโดนมันก็ชิ่งเหมือนกัน
I am the light in the darkness.
ก็ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนคลิกขวาจะชิ่งด้วยนะครับ เนี่ย
Ahead, I found them.
ตัวมันต้องติดกันนิดนึงนะครับ ตัว E เนี่ยช่วยให้ศัตรูเนี่ยตัวติดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต่อมานะครับเป็น ulti ulti ก็ระยะก็ไกลประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเราใช้ไกลมากเนี่ยมันก็จะสุดแค่ระยะประมาณนี้ครับ มันจะอยู่ตามเมาส์เราเลยฮะ เราก็เล็งไว้ที่พื้นศัตรูครับ แล้วก็กด
The moon haunts you.
เนี่ยฮะ ก็ตัวของมูนไนท์ buff มานะครับ patch นี้ ผมเพิ่งกลับมาเล่น patch ใหม่แล้ว ได้ skin นี้มา ก็ที่ buff มาก็คือ ulti นะครับ อยู่นานขึ้นแล้วก็วงเหมือนจะกว้างขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นให้ดูกันเลยฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ rank ผมอยู่ที่โกหนึ่งนะครับ ห้าสิบสี่แต้ม ก็เดี๋ยวไปเล่นมูนไนท์ให้ดูกันเลยฮะ ก็หลังจาก re-rank มานะครับ ผมแพ้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็ในห้องจะเป็น rank โกหนึ่งหมดเลยนะครับ จะไม่มีการแบนตัว ก็เล่นมูนไนท์นะฮะพยายามยิงตัวที่ยิงโดนนะครับ ก็ยิงตัวไหนได้ก็ยิงไปเลยฮะ นะ ตรงไหนศัตรูเยอะๆยิงไปเลยครับเดี๋ยวกระสุนชิ่งไปโดนอีกตัวเองฮะ แล้วก็ตัวไม้กางเขนนะมันจะมีสองอันนะครับ ลืมบอกไป แล้วก็ตัวคลิกขวาในชิ่งไม้กางเขนได้เหมือนกันนะ
The wounds are gone.
นะ
Thanks.
ก็หลักๆก็ยิงให้โดนครับพยายามยิงดักหนึ่งจังหวะครับ ก็ไม่รู้จะบอกยังไงแต่ว่า นะฮะ พยายามยิงตัวหลังไว้ก็ได้ครับ แล้วก็มีอันตีก็ใช้ไปเลยฮะ นะ ก็เล่นไม่ยากครับมูนไนท์ก็ยิงให้โดนครับแล้วก็อันตีให้โดน ก็ที่สำคัญนะครับ position position ในการยืนเนี่ยต้องดีนะครับพยายามไม่ยืนหน้าไปนะครับ ตายง่ายมากมูนไนท์ เหมือนฝั่งนู้นจะมั่วๆนะครับ จริงๆตัวตัวไม้กางเขนเราเนี่ยสามารถเก็บไว้กันตัวล้วงได้นะครับ แต่ว่าฝั่งนู้นไม่มีตัวล้วง นะครับยิงยิงให้โดนไปเลยครับเล่นมูนไนท์
The dark belongs to Khonshu. You need their power. Found some sort of time to make them pay.
อันนี้มันจะชิวๆนะครับตอนนี้
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
จะบันตีไปแล้ว
I'm ready to put on a show.
เดี๋ยวโอเคครับไอรอนแมนล้วงล้วงหลังมานะครับ อ๋อเหมือนเราจะเห็นตอนแรกแต่ผมไม่ชัวร์เมื่อกี้ ก็แผ่นนี้ฮักกับไอรอนแมนก็ยังยังโหดเหมือนเดิมครับ โอเคครับเรายิงไม่โดนแล้ว ครับก็ตายไปนะโดน ตาหลอดอันติ ยิงไม่โดนนะฮะ
That. Needed that, thanks.
ตัวไม้กางเขนเนี่ยกดจังหวะที่มีสองตัวก็ได้นะครับแล้วก็ยิงกระสุนไปเลยฮะ พยายามเติมกระสุนก่อนแล้วค่อยยิงไปก็ได้ครับเพราะส่วนใหญ่นะเวลาปาไปกระสุนผมหมดค่อนข้างจะบ่อยนะ เอาไปยิงเล่นหมด
Time to drain.
ก็เล่นมูนไนท์ไม่ต้องเล่นใกล้มากนะครับ
Who wants a piece of me now? On your toes, here they come.
ครับหากันตีนะครับถอยกันได้ให้เพื่อนเล่นไปก่อน ก็ลองตีได้นะครับ แต่ว่าไม่มีตัวตายเลย ซับฝั่งนู้นอันตีอยู่นะครับเมื่อกี้ ไม่ได้ไม่ได้สังเกตครับ ครับเพื่อนตีดันไปนะครับจริงๆเราดันไปช่วยก็ได้ฮะ แต่ว่าเราจะตายก่อนหรือเปล่า
Time to make them pay. We've got
Iron Man behind Iron Man.
Time to drain.
ก็เหมือนเราจะตายนะ
Low on power. Need healing.
อันตีได้นะช็อตนี้ โอเคครับแต่ไม่ได้ตัวอะไรเลย ถือว่าเคลียร์โซนไปครับ พยายามยิงให้โดนก็พอครับเล่นมูนไนท์
Frank's doing what he does best.
นะ
I like the cold.
เดี๋ยวมีไอรอนแมนอยู่นู้นนะครับ
Let's get beneath the surface and finish.
เรายีไปได้นะครับยิงชิ่ง
Thanks.
มูนไนท์โหดเพราะว่ายิงชิ่งนะครับ ครับตายนะครับ
In the darkness. Punisher's down. Crazy.
เรามีอันตีอีกแล้วนะครับเรากดตอนที่เขานัวกันก็ได้ครับช็อตนี้ก็ได้ฮะ
I am ready to
ตายไปหนึ่งนะครับ แต่ว่าลูน่าอันติก็คุ้มอยู่ฮะ จริงๆเราไม่ต้องยิงแทงมากก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้ายิงโดนก็ยิงไปเลย
Thanks.
เดี๋ยวมันชิ่งไปโดนตัวอื่นเองนะครับ ครับโดนไอรอนแมนนะครับอันติ ครับเราจะอันติว่าอีกแล้วนะ
Come on, come on. Heal.
The final ten seconds.
Heal, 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 hello.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Kill Iron Man, kill Iron
Vengeance is mine. I don't think that's Maximum pulse! Time to drain.
I am ready to put on a show.
เราพยายามยิงเก็บ ulti ไปก็ได้ครับช็อตนี้ ulti ใน site ไปเลยฮะ ไล่ไล่ออกไปครับ
Should have kept hiding better.
Deep breathe.
The power of the moon.
นะน่าจะได้นะครับไฟนี้ นะฮะ ก็เล่นมูนไนท์นะครับ พยายามยืนดีๆฮะ
They have Doctor Strange. They have Doctor Strange.
ก็ถ้าเกิดว่าเล่นมูนไนท์แล้วตายบ่อยเนี่ย ผมแนะนำให้เปลี่ยนตัวดีกว่านะ เพราะว่าเล่นตัวเดียวเนี่ยมันไม่โหดนะครับ พยายามเปลี่ยนตัวที่สามารถเล่นกับทีมได้ดีดีกว่าครับ
I'm used to
แล้วก็ตัว skill E เนี่ยมีสองอันนะครับปาได้สองอัน ก็ปาทิ้งไว้อันหนึ่งก็ได้ครับรอ cooldown
Nice. Very good.
แต่เหมือนเขาจะว้ามานะครับ ก็ติ๊กบอกเพื่อนนะ แล้วปาข้างบนได้ครับ มันชิ่งลงได้เหมือนกันครับ นะตายไปหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเจอตัวบินเราปาชิ่งกับไอตัวไม้กางเขนได้นะครับ
Heal me, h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 eal me.
ก็ฝั่งนู้นเหมือนจะเล่นมั่วๆนะครับ เล่นง่ายเลยครับตอนนี้
Gone. Thanks. Should have kept hiding better. Surrender your strength.
เนี่ยเล่นมูนไนท์ก็ยิงดาวก็ได้ไว้ก็ได้ครับ เอ้ยยิงไม้กางเขนไว้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดยิงไม่โดน แล้วก็ตัวไม้กางเขนเนี่ยถ้าเกิดติดโล่ของ Doctor Strange อะทำให้ไม้กางเขนเราหายไปนะครับ ก็นะฮะเรามี ulti นะครับกดไป แล้ว
Iron Man, Iron Man, Iron Man, kill Iron Man.
ก็ Star-Lord รอดไปนะครับ เราเล่นได้ครับเพื่อนเราเพื่อนเรามานะครับ พยายามยิงให้โดนนะไม่ให้มันชิ่ง
Go back,
ทำ damage ได้เยอะนะครับ
guys, go back.
Can you guys go back? Go back? Go back the spot.
อ๋อติดติดอะไรอ่ะ
Iron Man, Iron Man, Iron Man.
Need some help. I am ready to put on a show.
Iron Man maybe came from left.
โอเคครับลูน่าฝั่งนู้นก่อนตีมานะครับ
There they are.
ก็ถ้าเกิด sup ฝั่งนู้นตีอย่าเพิ่งกดตีนะครับ เก็บไว้ก่อนได้ก็นี่ครับเหมือนจะหมดแล้วแล้วกดตีได้แล้ว
Can you heal me? Can you heal me?
เนี่ยเราได้ sup นะครับนี่ครับ sup ฝั่งเรามาช่วยนะครับสวยมากครับช็อตนี้ขนาดเราหลุดมาเล่นแล้วเพื่อนยังตามมาช่วยฮะ
Kill Max ulti Iron Man.
เพื่อนเราเปิด portal นะครับ Star-Lord ไปแล้วนะ กลับบ้านเกิดไปเลย
That's ours, that's ours, that's ours.
ก็พยายามดูตำแหน่งของเราดีๆนะครับ เมื่อกี้เดินไปหน้าเกินไปก็เดินถอยมาได้ครับ
They have a Agamotto, care, care, they have a Agamotto.
กันบอกว่าสเตนเมนตินะครับ ถอยมาก่อนได้กันติได้ครับช็อตนี้นะถ้าเกิดเราเล่นบ่อยๆเนี่ยเราจะกะระยะถูกนะครับ
Iron Man, Iron Man, Iron Man.
เพราะว่ามันจะไกลสุดได้ประมาณเมื่อกี้ผมก็เลือกที่จะ ulti ไปนะครับ สเตนเหลือหนึ่งนะครับโอเคฮะ
G G.
ครับก็จบไปแล้วนะครับมูนไนท์
Three, two, zero.
ก็ฆ่าไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ด นะครับ ตายสี่ ก็ถ้ายืนดีๆเนี่ยเล่นง่ายมากครับ ตัวมูนไนท์
Victory!
แต่ถ้าเกิดโดนล้วงเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนตัวดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรายิงไม้กางเขนเอ้ยเก็บไม้กางเขนมาเล่นไม่ได้ ตัวอื่นอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครใจรักมูนไนท์เนี่ยก็เล่นได้ครับ พยายามเล่นให้เก่ง ก็ที่อยากแนะนำนะครับยิงให้โดนให้ทำ damage เยอะที่สุดครับ ก็เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเล่นของตัวมูนไนท์เนี่ย damage เยอะมากครับสามหมื่นเจ็ดก็หลักๆก็ยืน position ดีๆครับตำแหน่งเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเรายืนไม่ดีเนี่ยตายง่ายนะครับ แล้วก็เสียจังหวะทำให้ fight แพ้หลายๆ fight ได้เลยครับ แล้วก็ตัวของมูนไนท์เนี่ยเก็บ ulti ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่า ulti ไม่โดนเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ เก็บใหม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิด ulti โดนในช็อตสำคัญนะก็ดีครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ บ๊ายบาย